สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าทักทายเช้านี้จ้า เมนูอ่อมไก่จ้า พี่น้องจ้า เฮารอให้หม้อเดือดก่อนจ้ะเนาะรอให้หม้อเดือดก่อน พี่น้องจ๋าหลังจากที่หม้อฟดออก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 แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใส่ผักไปเลยจ้าใส่ผักไปเลย มันก็สิอันนี้ไว้อยู่เนาะจ้ะ ใส่ผักลงไปเลยใส่หลายๆจ้ะ สาวเมืองศรีก็มักผักคือกันเอาใส่ลงไปเลยเยอะๆเลย ปิดฝาไว้เนาะจ้ะแป๊บหนึ่งปิดฝาไว้ พ่อว่าบักบวบกับบักฮุงนี่เริ่มสุกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า อ่อมไก่จ้าอ่อมไก่เนาะจ้ะเนาะ มากินกันจ้าเพื่อนๆ มากินกันเลยจ้า ก็คือบักฟักนี่เนาะบักฮุงนี่ก็คือฟัก มาจ้ากินด้วยกันเช้านี้จ้า แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บๆด้วยกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ทักทายเช้านี้จ้ามากินข้าวเช้านำกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้ากินด้วยกัน มาจ้า มาจ้า ทุกคน นะ มีห้องยาวอยู่มีแห้งยาวอยู่